สวัสดีครับ จากห้างหุ้นส่วนจำกัดไทยวอเตอร์สโตร์นะครับ วันนี้ผมจะมามาชมกระบวนการผลิตน้ำบริสุทธิ์ระบบ อาร์ โอ บวก ดี ไอ นะครับ เพื่อใช้ในอุตสาหกรรมเติมแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ ตอนนี้หน้างานเราอยู่ที่ โรงงานแบตเตอรี่ทหารนะครับ แถวสัมภวุฒินะครับ ก็ ใช้น้ำ ดี ไอ เพื่อผลิตเป็นน้ำ ไว้สำหรับเติมแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ เพื่อใช้ในการผลิตแบตเตอรี่ของกองทัพของทหารนะครับ เครื่องรุ่นนี้ที่เราติดตั้งนะครับ ก็ เป็นระบบผลิตน้ำระบบ อาร์ โอ บวก ดี ไอ นะครับ ซึ่งให้ค่าค่าการนำไฟฟ้านะครับ อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์แปด ไมโครซีเมนส์นะครับ หรือประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด เมกะโอห์มนะครับ เป็นค่าความต้านทานไฟฟ้านะครับ ซึ่ง เครื่องรุ่นที่เรานำมาติดตั้งวันนี้เป็นระบบ ที่สามารถผลิตน้ำได้วันละ แปดพัน ลิตรต่อวันนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ขบวนการกรองนะครับก็ เราจะต่อจาก ท่อน้ำประปาเข้าสู่ระบบกรองนะครับ โดยตรงผ่านระบบขบวนการกรองระบบ อาร์ โอ นะครับ เพื่อที่กำจัดสารละลายนะครับ ออกไปจาก น้ำประปาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายขั้นตอนการผลิตน้ำคร่าวๆนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะมีการต่อน้ำระบบ ท่อประปานะครับ จากท่อเมนมานะครับ อันนี้เป็นท่อน้ำประปานะครับ เราจะต่อเข้าไปที่ตัวเครื่องกรอง อาร์ โอ นะครับ ตอนนี้จะเป็นปั๊มน้ำดิบนะครับ ก็ปั๊มที่จะสูบน้ำจากท่อประปามาเข้าสู่กระบวนการถังกรองนะครับ ในขั้นแรกนะครับ ถังกรองใบแรกเราก็จะเป็นถังกรอง เพื่อที่กรองพวกสารตะกอนนะครับ จะเป็นถังไฟเบอร์กลาสนะครับ บรรจุสารกรองแอนทราไซต์นะครับ ก็กรองดักพวกตะกอนดินโคลนที่มากับน้ำประปานะครับ จะมีหัวควบคุมหัววาล์วเป็นแบบ manual valve นะครับ ล้างย้อนกลับได้นะครับ ส่วนถังสองเราเราจะใส่เป็นสารกรองคาร์บอนนะครับ เพื่อกำจัด พวกคลอรีนพวกกลิ่นเหม็นต่างๆนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ ก็จะเป็นถังกรองเรซินนะครับ เพื่อเพื่อที่จะลดความกระด้างของน้ำแล้วก็กรองพวกหินปูนออกไปนะครับ หัววาล์วก็จะมีเป็นแบบหัว manual valve นะครับ ว่าตัวนี้จะมี option ในการดูดน้ำเกลือเข้าไปล้าง ถังกรองเรซินนะครับ จะมีถังพีสีขาวร้อยลิตร เพื่อที่ผสมน้ำเกลือดูดเข้าไปผ่าน ระบบหัววาล์วตัวนี้นะครับ พอผ่านกระบวนการกรองเบื้องต้นนะครับ น้ำยังไม่บริสุทธิ์พอที่จะเอาไปผลิตเป็นน้ำ น้ำ ดี ไอ นะครับ จะผ่านมาที่ตัวนะครับ ชุด High Pressure นะครับ ชุด Low Pressure Switch นะครับ เพื่อเช็คแรงดันน้ำเข้านะครับ จะมีชุดกรอง ยี่สิบ นิ้วนะครับบรรจุไส้กรอง ห้า ไมครอน เพื่อดักสารแขวนลอยอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนมาที่ low pressure switch เสร็จแล้วจะมาที่ระบบ solenoid valve นะครับ เป็นวาล์วไฟฟ้าปิดเปิด อัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะมีปั๊มแรงดันสูงนะครับ หรือว่าปั๊ม high pressure นะครับ พันหนึ่งร้อยกิโลวัตต์นะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็จะรับน้ำจาก สาม ระบบ สาม ถังกรอง สาม ถังนะครับ แล้วก็ ดันให้ผ่านตัวกรอง membrane นะครับ ที่อยู่ในกระบอกสแตนเลสนะครับ ยาว สี่สิบ นิ้วนะครับ membrane นะครับ ก็จะ กรองสารละลายต่างๆได้ เก้าสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะ ได้น้ำที่บริสุทธิ์นะครับ สามารถที่นำไปใช้ดื่มได้ หรือว่าเอาไปเตรียมพร้อมที่จะส่งเข้าสู่กระบวนการกรองต่อไปนะครับ พอน้ำผ่านระบบ อาร์ โอ เสร็จนะครับ ก็จะไหลมาที่ตัว flow meter นะครับ ด้านหน้า ก็จะมีตัวตัววัดอัตราการไหลของน้ำดีนะครับ ก็จะวัด ตัวส่วนที่น้ำดีที่ไหลออกจากตัว membrane นะครับ ก็จะผ่านตัว flow meter ส่วนน้ำทิ้งก็จะผ่านตัว flow meter เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะออกไปทิ้งด้านนอกนะครับ ท่อน้ำทิ้งนะครับ ส่วนน้ำดีนะครับ เราก็จะต่อไปที่ถังเก็บน้ำซึ่งจะอยู่อีกฟากหนึ่งในห้องนี้เป็นถังสต็อกน้ำ อาร์ โอ นะครับ ก็ พอผ่านกระบวนการระบบ อาร์ โอ เสร็จนะครับ ซึ่งผ่านตัว membrane ที่เป็นหัวใจหลักนะครับ น้ำก็จะ มีความสะอาดในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเหลือสารละลายอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าน้ำที่เอาไปใช้ในระบบ ดี ไอ นะครับ หรือว่าเติมแบตเตอรี่รถยนต์ต้อง ต้องผ่าน ตัวชุดกรองอีกชุดหนึ่ง ซึ่งเป็นหัวใจหลักในการทำน้ำ ดี ไอ ก็คือชุด ถังกรองจับประจุนะครับ ที่ หลงเหลือจากระบบ อาร์ โอ มานะครับ น้ำจะถูกพักไว้ในถังเก็บน้ำ อาร์ โอ นะครับ ซึ่งจะมีปั๊มตัวหนึ่งนะครับ ส่งเข้ามาที่ตัว ชุดถังกรอง ดี ไอ นะครับ ตัวนี้นะครับ จะมีปั๊มตัวหนึ่งนะครับ ส่งเข้ามาจะเห็นท่อนะครับ ท่อที่เดินมานะครับ จะมีถังเก็บน้ำนะครับ อยู่ในห้องตรงข้ามนะครับ ซึ่งอยู่ไกลมากนะครับ แล้วก็ใช้ปั๊มส่งเข้ามานะครับ ดันผ่านตัว ถังกรองนะครับ ที่บรรจุนะครับ สารกรองเรซินนะครับ ที่มีความขีดความสามารถในการจับประจุนะครับ บวกลบในน้ำนะครับ ก็จะทำให้น้ำบริสุทธิ์นะครับ เป็นน้ำ ดี ไอ นะครับ เทียบเท่ากับน้ำน้ำกลั่นนะครับ ซึ่งจะมีค่าการนำไฟฟ้านะครับ เราจะมีตัววัดค่าการนำไฟฟ้านะครับ ส่วนน้ำที่ผ่านระบบกรองตัวนี้นะครับ ก็จะถูกผ่านมาที่ฟิลเตอร์ดักตะกอนหนึ่งไมครอนนะครับ เสร็จแล้วมาที่หัววัดค่าการนำไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูค่าการนำไฟฟ้าที่น้ำที่กรองผ่านกระบวนการระบบ ดี ไอ ไปแล้วนะครับ อันนี้คือตัววัดค่าการนำไฟฟ้านะครับ ตอนนี้เครื่องวัดได้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ไมโครซีเมนส์นะครับ ซึ่งเป็นค่าการนำไฟฟ้าซึ่งต่ำมากๆนะครับ ต่ำมากๆนะครับ ก็เป็นน้ำที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริงนะครับ ก็จะมีก๊อก test นะครับ น้ำ ดี ไอ นะครับ ก็จะถูกส่งย้อนกลับไปที่ถังเก็บน้ำ ดี ไอ นะครับ เพื่อใช้ในการเอาไปบรรจุเป็นน้ำ ดี ไอ เติมแบตเตอรี่รถยนต์ หรือใช้ในกระบวนการผสมอีเวนต์ต่างๆนะครับ ก็เป็นขบวนการคร่าวๆนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาที่หจก.ไทยวอเตอร์สโตร์นะครับ เรามีการออกแบบแล้วก็ติดตั้งให้ครบวงจรนะครับ ก็มีการรับประกันสินค้าให้หนึ่งปีนะครับ โทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด เก้า หก เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ แปด นะครับ ก็เรารับติดตั้งทั่วประเทศนะครับ สำหรับน้ำ ดี ไอ ก็ใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ ที่ต้องการน้ำบริสุทธิ์มากอย่างเช่น เติมแบตเตอรี่รถยนต์ผลิตยา แล้วก็เครื่องสำอางแล้วใช้ในแลบนะครับ เรามีเครื่องหลายขนาดนะครับ แล้วแต่ความต้องการลูกค้าต้องการใช้น้ำนะครับ ส่วนรุ่นนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท ยังไม่รวมค่าติดตั้งนะครับ ยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับ ส่วนในตู้ control นะครับ ก็จะเป็นระบบรีเลย์นะครับ ก็จะมีตัวสวิตช์นะครับ เปิดปิดตัวเครื่องอัตโนมัติ มีการ flushing ล้างอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ตัวเครื่องจะมีการ มีตัวเซ็นเซอร์ตัดต่อนะครับ ในการทำงานเองโดยอัตโนมัตินะครับ ภายในนะครับ ภายในนะครับ ตู้ control ก็จะมี เบรกเกอร์สองตัวนะครับ จะมีชุดรีเลย์แล้วก็ Magnetic Overload Timer นะครับ บาง control การทำงานของ ของ booster pump ต่างๆนะครับ ภายในหน้าเครื่องก็จะมีหลอดไฟโชว์สถานะการทำงานของเครื่องนะครับ มีสวิตช์นะครับ มี auto flushing ระบบ auto แล้วก็ manual นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมขบวนการตัวเครื่องที่ไว้สำหรับการผลิตน้ำ ดี ไอ นะครับ ด้านใน อันนี้ก็เป็นสถานที่ผลิตของทหารนะครับ โรงงานแบตเตอรี่ทหารก็จะมีน้ำกลั่นนะครับ
และส่วนท่านใดนะครับที่ประหยัดมากรถยนต์สภาพดีๆนะครับอย่าลืมครับติดตามที่เฟซบุ๊กได้เลยครับผมบุญลือออโต้คาร์เลยครับ
ดูกดตำถักนะครับ
ทักทายพูดคุยกันได้หรือจะโทรมาสอบถามนะครับที่เบอร์โทรศูนย์หกสามสองเจ็ดสี่
อันนี้ก็เป็นระบบเดิมนะครับในระบบเดิมที่ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับติดตั้งมาตั้งแต่ ปีพศสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับสามสิบเอ็ดมกรานะครับซึ่งระบบเก่าเป็นระบบที่ น่าจะเป็นระบบดีดีมินนะครับ ขาดไม่มี อาร์ โอ นะครับ อันนี้ก็เป็นชุดเก่านะครับซึ่งลูกค้า ต้องปรับปรุงเราถึงจะใช้งานได้นะครับ ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นระบบใหม่ที่เรามาติดตั้งนะครับเสริมนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามนะครับก็ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาที่หจก.ไทยวอเตอร์สโตร์ ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามสวัสดีครับ